สวัสดีครับ สวัสดีกับท่านผู้ชมเอกสเลย ขออภัยในการเมื่อกี้ด้วยนะเมื่อกี้มันหลุด สวัสดีครับอยู่กับ พี่กันมาทีวีนะครับเย้อยู่กับพี่ นะฮะ ขออภัยที่ผมไม่ได้ cast เกมนั้นนะครับ ขออภัยด้วยวันนี้ วันนี้เรากลับมาเล่นเกม Team Fortress ในโทรศัพท์นะครับ นี่ผม spy นี่ เกมนี้เล่นเล่นง่ายๆนะฮะ สนุกด้วย เอ้ย ปลอมตัวแป๊บ โอ้ ไม่ได้เล่นนานเล่นกาก ขออภัยครับ ถ้าผมถนัดนะผมจะเล่นเป็นสเกลนะฮะ เฮ้ย เอ้ย โอ้ย มันกระโดดได้สองครั้งอะสมมติสองครั้ง โอ้ย สายแท้งอะแล้ว damage มันแรงด้วยอะปืนมัน อันนี้ผม cast ไม่ได้กี่นาทีนะเพราะว่า เวลาผม cast นานๆเนี่ย มันยังไงดีอะ เหมือนเน็ตกูจะกากนะฮะ cast ลงไม่ได้ โอ้ fuck god โอ้ย ขออภัยนะครับผมไม่สบาย เป็นไข้แล้ว เอ้ย เอ้ยนึกว่า ถ้าผมเล่นกากๆหน่อยก็ขออภัยนะไม่ได้เล่นนานเฮ้ย เห็นแค่เกมอื่น แค่เกมเดียวอ่ะไม่ไม่ได้แค่เกมอื่น เฮ้ย อันนี้มันเล่นแบบออนไลน์นะสเกลสเกลไป เอ้ยมีคนเอาไปแล้ว ตามสิครับ เอ้า spy โอ้โห เนียนเหรอเดี๋ยวก่อน เล่นไม่ถนัดละ เดี๋ยวผมจะโชว์เมฟให้ดูนะครับ โชว์เมฟโชว์เมฟ โอ้โห spy เออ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  โอ้ โอ้มันรู้ ก็คือการเล่นเป็น spy เนี่ย ผมเล่นกากๆหน่อยขออภัยด้วยนะ การเล่นเป็น spy เนี่ยถ้าเราปลอมอีกฝั่งหนึ่งแล้วแล้วถ้าเราตัวติดกันอ่ะมันคือ มันจะรู้นะว่าเราเป็น spy เสมอฮะ โหย ไม่ได้เล่นนาน โอ้ยโอ้ย ไม่เล่นแม่งแล้ว นัดอื่นดีกว่า ผมเล่นแบบตัวนี้ฮะ ผมไม่ได้ซื้อปืนใหม่นะ อันนี้จริงมันมีปืนปกตินะฮะ แต่ผมซื้อปืน ปืนของจริงปืนไอ เงินจริงนะ ไม่ใช่เงินในเกม เงินจริงนะฮะ ประมาณหกสิบหกบาท ได้เม็ดแรง อุ้ย ใช้ง่ายด้วย ผมก็สปาย ขึ้นสิครับ โอ้ย ไม่ขึ้นครับ เออ ขึ้นครับ โอ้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 จะมีเหลือง ใครจะมีเหลืองเดินหน้าเข้ามาดิ โอ้ย ใครมีเหลืองมา ใครมีเหลือง เออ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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหเก่งเก่งเหรอ เก่งเหรอ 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 เออ มีเหลืองว่า มีเหลืองว่า นะ ใครจะมีเหลือง ใครจะมีเหลือง โอ้ โอ้ ฟักเกอร์ ปัง <laughs> เงี้ย เป็นไงครับ เล่นเก่ง เล่นเก่ง อืม โอ้ ความ ความถนัดเริ่มมาแล้ว ห้าทีน่าจะพอ โอ้ ฟักเกอร์ ฟักเกอร์ โอ้ ปวดหัวแป๊บ หัวร้อนละ โอ้ย หัวร้อนแล้ว ดีไม่ถึงตรงนี้นะ ถ้าถึงตรงนี้เมื่อไหร่มันจะเป็นไม้ขั้น โอ้ย มันเล่นโหดอะ แต่ช่างมันเถอะ มันก็กากอยู่ดี เฮ้อ เอ้ย เอาวะเอาวะเอาวะได้ละ เอาวะเอ้ยไปไปถ้าผมถ้าผมเงี้ยผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ใช้สมาธิ เฮ้ยเฮ้ยสปายหรือเปล่า โอ้ย เอ้ยป้อมป้อม เอ้าป้อมป้อมป้อม เออขอบคุณขอบคุณ โอ้ ตาย เวนเอ้ย ไปไปไป โอ้ย เจอสมยิงมาก โอ้ย ยุงนี่ก็กัดจังเลยก่อน โอ้ย ไม่ได้ไทยยุงมันเยอะมาก ร้อนด้วย โอ้ย สองนาที อืม มันโหดว่ะ เอาวะเอาวะ เอ้ย โอ้ย อืม โอ้ยดองขี้ เก้าทีแล้วขออภัยในอันนี้นะครับ เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันแคสลงไม่น่าทัน ไหนครับ